ครับมาถึง การทำงานของ ทามเมอร์ตู้เย็น2ประตูรุ่นนี้ มี4ขา รุ่นแบบนี้ หน้าตาเหมือนกันใช้แทนกันได้หมด เข้าขา3เข้าขา3เวลาปกติ เขาจะต่อคอมก็คือขา4ขา3จะต่อกับขา4เขาจะเดินไป ทุก12ชั่วโมงก็จะละลายน้ำแข็งที ขา3จะไปต่อเข้ากับขา2เข้าไปเข้า ใบเมนทอนต่อฮีตเตอร์ละลายน้ำแข็ง ส่วนขา3ก็จะไปต่อเข้ามอเตอร์ ภายในจะมีมอเตอร์อยู่ มอเตอร์ประมาณ 20K ไปต่อออกขาหนึ่งแล้วก็ไปครบวงจร จะมาจำลอง เราก็ต้องหมุนไปทางซ้าย ก็